เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับจากทางช่อง PopChanal นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นไกด์นะครับสำหรับ Guillotine Cross นะครับในการเล่น Master สอง นะครับผมหรือว่า Skill Divine Impact นะครับซึ่งตัว Skill Divine Impact นี้นะครับก็ได้มีการอัปเกรดนะครับหรือว่าได้มีการ rebalance มานะครับทำให้มันใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับในการเล่น พี วี พี นะครับต้องบอกว่าสายนี้หลังจากที่มีการ buff มาเนี่ยนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับเอาไปเล่นกันใน พี วี พี นะครับหรือว่าใน หกหก นะครับต้องบอกเลยว่ามีประสิทธิภาพมากๆ เพราะว่าสิ่งที่มันได้ buff มานะครับก็คือการเจาะทะลุนะครับ parry นะครับทะลุ K หรือว่า skill ต่างๆที่เป็นการบล็อกนะครับผมรวมถึง weapon block ของ Guillotine Cross เองด้วยนะครับซึ่งปัญหาเลยเนี่ย Master หนึ่งกับ Master หนึ่งเนี่ยมันจะฆ่ากันไม่ตายนะครับเพราะว่ามันจะ block damage กันเออแต่ไอตัว Master สองเนี่ยมันได้ buff เรื่องของการเจาะทะลุค่าบล็อกหรือว่า K หรือ parry อะไรพวกนี้นะครับมันได้รับ buff ตรงนี้มานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตัว skill มันมีเงื่อนไขด้วยนะครับในการที่จะเจาะทะลุพวก skill block หรือว่าพวก K อะไรพวกนี้นะครับโดยที่เราเนี่ยต้องเก็บ stack เนี่ยให้ครบ สิบห้านะครับมันถึงจะทะลุการบล็อกได้ รวมถึงการทะลุค่าฟรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Master สองในการเล่น พี วี พี หรือ พี วี อี เนี่ยนะครับคุณอาจจะไม่ต้องทำค่าฮิตเยอะเหมือนแต่ก่อนละเพราะว่ามันเจาะทะลุค่าฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเราสามารถเอาไปผสมเล่นกับการโจมตีเป็น crit ธรรมดานะครับบวกกับการใช้ damage ปิดเป็น damage Master สองอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนรายละเอียด skill นะครับ status จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปวิดีโอพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หกหมื่น คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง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 โอเคครับสำหรับ Master สองเนี่ยผมจะพูดถึงจุดเด่นของมันก่อนเลยแล้วกันนะครับจุดเด่นของมันในการ buff มาเลยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการเจาะทะลุค่า K กับค่าฟรีนะครับโดยเราจะต้องมี spinning point เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า point นะครับหรือว่าชาร์จเต็มนะครับแล้วทำยังไงให้ชาร์จมันเต็มนะครับก็อัพ skill นะครับมันจะมีตัว passive หนึ่ง สอง สาม ของมันอยู่นะครับถ้าเราอัพ passive เต็มทั้งหมดเนี่ยนะครับในการที่จะเก็บ rotation หรือว่าชาร์จมันจะไม่ยากนะครับซึ่ง Master สองเนี่ยมันจะ เลือกอัพแบบ Master หนึ่งไม่ได้นะครับอย่างของ Master หนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่อัพอ่า skill สุดท้ายได้อาจจะไม่อัพ skill สามได้นะครับแต่ Master สองเนี่ยคุณต้องอัพทั้งหมดเลยนะครับไม่งั้น skill มันจะใช้งานได้แบบไม่มีประสิทธิภาพ ตัว Master สองเนี่ยมันจะทำให้ตัว Cross Reaper Slash นะครับหรือว่า Divine Impact ของเราเนี่ยเวลาใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้ชาร์จคืนมาเลย ห้า หน่วยนะครับหรือถ้าเราไม่มีชาร์จก็ตาม ถ้าเราใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ชาร์จคืนกลับมาทันทีนะครับห้าหน่วย ตัว Passive ที่สองนะครับมันก็จะทำให้ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับผมมันจะเพิ่มตัว rotation นะครับหรือว่าค่าชาร์จของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่ง ขั้นทุก ๆ หนึ่ง วิ แล้วก็เพิ่มความเสียหายของธาตุพิษเนี่ยต่อธาตุที่มันระบุไว้นะครับ ศูนย์จุดสองห้า เท่าด้วยนะครับหรือว่าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเช่นธาตุพิษเนี่ยมันตีธาตุศักดิ์สิทธิ์อ่าไม่เข้าถูกไหมครับมันตีค่าศักดิ์สิทธิ์เข้าแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ศูนย์จุดสองห้า นะครับหรือว่าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้มันจะทำให้ตัวที่ธาตุพิษมันตีไม่เข้าเนี่ยมัน มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือว่ามันตีแรงมากขึ้นนะครับก็เป็นธาตุพวกที่ธาตุพิษมันไม่ได้ชนะทางนะครับก็เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ธาตุมืดนะครับธาตุวิญญาณแล้วก็ธาตุพิษด้วยกันเอง skill ถัดไปนะคือ passive ที่สามนะครับตัวนี้มันจะทำให้ Cross Reaper Slash นะครับ Divine Impact Rolling Cutter นะครับรวมถึง Cross Impact นะครับมันจะทำให้เป้าหมายที่ติดพิษหรือว่าได้รับผลของตัว Poison Cast เนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ มีการเด้งเลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครเราด้วยนะครับทุกครั้งที่เราใช้งานนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะเหมือนมีดูดเลือดในตัวแต่มันไม่ไม่เชิงว่าเป็นดูดเลือดหรอกมันเป็นการเด้งเลือดมากกว่านะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความแรงของ Divine Impact นะครับตัว Divine Impact เนี่ยมันจะแรงหรือไม่แรงมันขึ้นอยู่กับการอัพ rune ซึ่งสูตรการคำนวณ damage ของมันเนี่ยนะครับที่เลเวลสิบเนี่ยก็คือ เอ ที เค สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคูณกับตัว Spinning Point นะครับหรือว่าจำนวนชาร์จนะครับก็คือเต็มที่คือ สิบห้า ชาร์จเนาะแปลว่าตัวคูณทั้งหมดของ skill มันเนี่ยถ้าเราเก็บชาร์จเต็มเนี่ยมันจะประมาณ สี่พันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ามันจะได้รับผลกระทบของตัวนี้ด้วยนะครับความแรงของ Cross Reaper Slash นะครับหรือว่าตัว rune ของ Cross Reaper Slash Enchant นะครับรวมถึงความแรงของตัว Cross Reaper Slash ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับมันจะได้มันจะส่งผลให้ความแรงของ skill Divine Impact เนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่ามันจะมีอาวุธอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัว Cross Reaper Slash เนี่ยมันแรงขึ้นนะครับก็คือตัวกาต้าแดงนะครับหรือว่ากาต้ามายานะครับตัวนั้นมันจะ buff Cross Reaper Slash โดยตรงเลยซึ่งตัว Cross Reaper Slash ตรงนี้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มาจากไอเทมนะครับมันจะส่งผลให้ความแรงของตัว Divine Impact เนี่ยแรงตามไปด้วยนะครับก็คือเป็นเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อเปอร์เซ็นต์เลยนะครับให้ Cross Reaper แรงเท่าไหร่ Divine Impact ก็คือแรงตามเท่านั้นนะครับส่วนผลกระทบจาก rune นะครับมันก็จะมีในส่วนของผัง rune นะครับซึ่งมันจะมี rune อยู่ชนิดหนึ่งนะครับเป็นของอ่า Cross Reaper Slash นะครับตัวนี้มันจะให้ Final Damage นะครับ สามเปอร์เซ็นต์นะครับต่อจุดนะครับแล้วมันมีทั้งหมด แปด จุดนะครับก็คือประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับต่อหนึ่ง rotation นะครับแล้วเราสามารถเก็บได้ทั้งหมดเนี่ย สิบห้า rotation นะครับเท่ากับว่า Final Damage ของเราเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มขึ้นทั้งหมด สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งมันจะทำให้ตัว skill นี้แรงมากๆนะครับเออเป็น skill ที่ทำ one hit ศัตรูได้ดีมากๆนะครับถ้าเราทำเจาะเกราะได้ถึงแล้วก็ดันพวก skill damage นะครับเพราะฉะนั้นในของสวมใส่หรือว่าพวกการ์ดเนี่ยเราก็ต้องเน้นไปทาง ที่มันเพิ่ม Physical Damage หรือว่า Skill Damage นะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับว่ามีชาร์จกับไม่มีชาร์จนะครับแรงต่างกันประมาณเท่าไหร่ชาร์จเนี่ยมันจะสตาร์ทที่ประมาณ ห้า ตลอดนะครับถ้าเราอัพตัว Passive ทั้งหมดเต็มนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ Passive ตัวนี้มาใช้แล้วมันจะได้คืน ห้า นะครับเดี๋ยวผมจะสวิตช์เป็น Master สองใหม่นะเพื่อให้ skill มัน recharge นะครับอ่าแล้วก็ใส่ไปนะครับแล้วก็ระเบิดอ่าประมาณ สิบห้า เอ็ม นะครับเมื่อกี้น่าจะประมาณ ห้าหก ชาร์จเพราะว่าอ่าทุกวินาทีที่เราที่เรายืนอยู่เนี่ยชาร์จมันก็จะเด้งเหมือนกันชาร์จมันจะไม่มีทางเป็นศูนย์นะครับอ่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ชาร์จมันเต็มนะครับผมเมื่อกี้ชาร์จมันประมาณห้านะครับเออแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะลองแบบชาร์จเต็มนะครับในชาร์จเต็มที่สิบห้านะครับเห็นไหมแรงต่างกันแบบเยอะมากนะเมื่อกี้แค่ สิบห้า เอ็ม แล้วก็ อันนี้แม่งเด้งไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เอ็ม นะครับถือว่าแรงมากๆนะสำหรับ skill นี้ก็เป็น skill ที่หลายๆคนเอาไปเล่นเป็น พี วี พี เนาะส่วนใหญ่จะใช้งานใน พี วี พี นะเพราะใน Guild War เนี่ยมันหวังผลค่อนข้างยากนะครับ skill มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นแล้วก็มันเรียกใช้ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับสำหรับอันนี้แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายคอนเทนต์นะครับที่เราเอาไปเล่นได้นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยนะครับในตัว Oracle กับตัวในการล่าบอสว่า damage มันค่อนข้างแรงแล้วก็มันไม่ต้องชนแก้วหรือว่าอะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่าตัว Master สองเนี่ยมันมีเรื่อง buff ของธาตุพิษให้เราอยู่แล้วทีนี้มาดูเรื่อง status นะครับ status เนี่ยผมจะลงเป็นประมาณนี้นะครับจะเล่นเป็น Strength เก้าสิบเก้านะครับ Dex หกสิบสองนะครับแล้วก็ Luck เก้าสิบเก้าอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นแบบไหนนะครับที่ผมเล่น Luck เก้าสิบเก้านะครับเพราะว่าผมต้องการดันค่า Critical นะครับเพื่อที่จะทำให้มันเข้าเงื่อนไขของตัวความทรงจำนะครับหรือว่า Memory ของเรานะครับซึ่งผมเล่นเป็นตัว Final Damage นะครับซึ่ง Final Damage ที่มันจะได้เนี่ยมันจะได้ทั้งหมดค่อนข้างเยอะนะครับใส่สามชิ้นเนี่ยมันจะดันได้สุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ Final Damage นะครับซึ่งตัวนี้แรงที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าการที่มันจะได้เปอร์เซ็นต์แบบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ stack ได้ครบเนี่ยคือเราต้องดันค่า Critical เนี่ยยังไงก็ได้นะครับให้มันลบค่า Crit Resist แล้วมันได้เกินประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับซึ่งมันจะได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับรวมถึงด้านล่างด้วยนะครับอ่ารวมถึงด้านล่างด้วยนะครับมันก็จะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเราควรทำ Critical เราเนี่ยให้เกินประมาณสักสองร้อยห้าสิบนะครับในคอนเทนต์ พี วี อี นะแต่ใน พี วี พี เนี่ยก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับอาจจะต้องอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าใน พี วี พี เนี่ยตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่อาจจะใส่เป็นค่า pen น่าจะดีกว่าถ้าใครที่จะเล่น Master สองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำหรับ Master สองเลยเนี่ยนะครับถ้าจะเล่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแนะนำให้เป็น Strength เก้าสิบเก้า Dex เก้าสิบเก้านะครับที่เหลือจะลงเป็นค่า Vit หรือว่าค่า Luck ก็แล้วแต่นะครับผมหรือบางคนนะครับอาจจะเล่นเป็น Vit คู่กับ Luck ก็ได้นะครับโดยเกลี่ยให้มันได้หนึ่งร้อยสิบเก้าอ่ะไอ้สองค่าเนี้ยมันจะได้เป็นเอ่อ Strength นะครับเกินหนึ่งร้อยสิบเก้า Vit เกินหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ Dex เกินหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็ Luck เกินหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับมันจะทำให้เราใส่ตัวการ์ดบาโฟเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะนี่มัน request นะครับค่า status หนึ่งร้อยสิบเก้าทุกๆค่า status ที่เกินหนึ่งร้อยสิบเก้ามันจะได้ physical damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าในส่วนของ status ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ของเนาะ แล้วแต่ของแล้วแต่สายนะครับ ไม่ต้องตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ส่วนในส่วนของไอเทมนะครับ ก็เป็นเซตนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเน้นเป็นในส่วนของการเจาะเกราะนะครับ แล้วก็เน้นเป็น damage นะครับ หรือใครที่จะเล่นเป็นหรือใครที่เล่นเป็นผสมเนี่ย cri กับฟรีนะครับ แล้วใช้ master สองเนี่ยก็อาจจะเล่นเป็นเซตที่มันได้ cri แล้วก็ได้ฟรีก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ master สองแรงๆ เน้นแบบหายตัวแล้วออกไประเบิดอะไรอย่างเงี้ยก็เน้นเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับผม เซตนี้ก็จะใช้เป็นตัวรถไบซิเลตนะครับ อันนี้ก็ได้ค่าเจาะเกราะนะครับ ตัวนินจาสูตรบวกสิบห้านะครับ เพราะตัวนี้ได้ ไอ เอ็น ซี ค่อนข้างเยอะ ส่วนการ์ดในเสื้อนะครับ ผมจะใส่เป็นการ์ดไอนะครับ ที่เพิ่มความเสียหายขั้นสุดท้ายหรือว่า Final Damage นะครับ แล้วก็หลังจากที่ Move Speed เราเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ ทุกๆ Move Speed สิบ ก็จะเพิ่มความเสียหายให้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตันที่ Move Speed สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้านะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้หมายายก็ได้นะครับ ตัวนั้นได้เจาะเกราะนะครับ หรือว่าจะใส่เป็น rune boot เหมือนผมก็ได้นะครับ อันนี้ได้โบนัส heal ด้วยนะครับ แล้วก็ได้เป็นเรื่องของ เอ ที เค นะครับ ส่วนการ์ดรองเท้านะครับ ถ้าอยากได้ความแรงเนี่ยของ skill ก็อาจจะใช้เป็นตัวเซเนียก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ skill damage หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกขั้นตีบวกนะครับ มันก็จะได้เป็นตัว skill damage แรงขึ้นอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โอ้ อันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ เท่ากับว่าถ้ารองเท้าเราบวก สิบห้า เนี่ย เราจะได้ skill damage แรงขึ้นอีก ประมาณในส่วนของประดับนะครับ ตัวประดับเนี่ยผมไม่มีที่ตรงสายเนาะ ผมก็จะใส่เป็นตัวที่มันได้เจาะเกราะนะครับ เป็นประดับดันนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากเล่นดันให้ตรงสายเนี่ย อาจจะใส่เป็นอ่า powerful ring ก็ได้นะครับ สองข้าง หรือจะเป็น powerful ring ข้างหนึ่งประดับแอดข้างหนึ่งก็ได้ ส่วนการ์ดเนี่ยผมจะใส่เป็นตัว Biochemist Baphomet นะครับ ตัวนี้จะให้เป็น physical นะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแรงเลย อาวุธหลักนะครับ ก็จะใช้เป็น Loki Nail ตัว Loki Nail นะครับ ก็จะให้เป็นตัว skill damage ของ Reaper Slash โดยตรงเลยนะครับ ที่บวก สิบห้า เนี่ยให้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ต่อมาในส่วนหมวกนะครับ ถ้าเล่นเป็นเอาความแรงใน พี วี พี เนี่ย ก็อาจจะใช้เป็นตัวหมวกปลานิโม่ก็ได้นะครับ อันนั้น หรือว่าจะใส่เป็นตัวม้าก็ได้นะครับ หมวกม้าเพิ่ม skill damage นะครับ แต่การเล่นคอนเทนต์ล่าบอสเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวหมวกที่เพิ่มความแรงของ เอ็ม วี พี ส่วนหน้านะครับ ก็จะเป็นหน้า skill นะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เพื่อกาชาที่แล้วนะ skill damage หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้า status หลัก หก status ของเรานะครับ สาม status ใดก็ได้นะครับถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็จะได้ skill damage อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนปากนะผมยังใช้เป็นตัวนี้อยู่นะ ปากมังกรดำนะครับ อันนี้ก็เพิ่ม damage กายภาพนะครับ แล้วก็การโจมตีกายภาพนะครับ ก็คือเพิ่ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ สี่ นะครับ แล้วก็เพิ่ม ไอ เอ็น ซี อีก สี่ ส่วนหลังนะครับ อันนี้แล้วแต่จะใช้นะ มันมีหลายตัวมากนะครับ ก็ใช้อันที่มันได้เป็นเพนนะครับ แต่พอดีตัวนี้ผมได้ตัวเจาะเกราะ ยี่สิบ มานะครับ ก็เลยใส่เป็นตัวผู้คุมตาเดียวนะครับ อันนี้ก็ เมื่อเราสังหารศัตรูได้มันจะได้ move speed ด้วยนะครับ สามสิบ แล้วก็ได้เจาะเกราะอีกห้านะครับ แล้วก็ค่า pen ห้านะครับ ส่วนหางนะครับ ถ้าเป็น พี วี อี เนี่ย ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ Damage เอ็ม วี พี กับ Mini นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหางใน พี วี พี เนี่ยนะครับ ก็แนะนำเป็นพวก pen ก็ได้นะครับ เพิ่มค่า pen ห้านะครับ หรือว่าจะเป็นตัวหางใหม่ก็ได้นะ ที่ตีแล้วติด stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนั้นก็ใช้ดีนะครับ ถ้าตัวไหนที่เขาไม่ได้ใส่ Oculo หรือว่าไม่ได้ทำการ stun ร้อยเนี่ย ก็อาจจะทำให้ติด stun เพิ่มขึ้นได้นะครับผม สายไอเทมก็ไม่ได้ fix นะครับ เราอาจจะใช้ตัวอื่นที่ผมไม่ได้แนะนำไปก็ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะมีตัวที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับ แล้วก็อาจจะดีกว่านะครับผม ส่วน skill นะครับ ผมก็จะอัพประมาณนี้นะครับผม อ่า Improve Flee สิบ นะครับ Hitting สิบ เคลือบพิษ สิบ นะครับ Embarrass สี่ นะครับ แล้วก็อ่า Assassin นะครับ ผมก็จะอัพเป็นตัว Kata Master นะครับ สิบ Sonic Bow เนี่ยจะอัพเป็น สิบห้า เลย แล้วก็เสริม Sonic อีก ห้า นะครับ Backslide สิบ นะครับ แล้วก็ตัว Enchant Enchant Potion ห้า นะครับ Assassin Cross ก็อัพเป็น Advanced Kata Master ยี่สิบ นะครับ ครีนี่ผมอัพแค่ ห้า นะครับ แล้วก็ buff คีผมอัพ สิบ นะครับ แต่ สอง อันนี้ไม่ได้จำเป็นนะ เพราะของผมเนี่ยเล่นเป็น Memory ที่มันต้องใช้ค่าคีนะครับ ผมก็เลยต้องอัพตรงนี้ไว้ ส่วนใครที่ไม่ได้ใช้ Memory ที่เป็นค่าคีก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ ตัวนี้ Enchant Healing ผมอัพไว้ สิบ นะครับ อี ที พี อัพไว้ ยี่สิบ ต่อเป็น Guillotine Cross นะครับ ก็จะอัพ Rolling Cutter ไว้ ห้า นะครับ อันนี้เอาไว้เคลียร์มอนเก็บ stack นะครับ อันนี้มันจะ delay ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็เป็น skill หมู่ stack มันก็จะเก็บค่อนข้างไวเลย Weapon Block จะอัพไว้ที่ สิบ นะครับ Poison Weapon ผมอัพไว้ที่ เก้า นะครับ อันนี้จะเพิ่มจะลดก็ได้นะครับ มันเพิ่มแค่ มันจะลดแค่พวก เอ ที เค เฉยๆนะครับ แต่ส่วนโอกาสในการติดพิษจะยังเท่าเดิม skill New Potion Research ผมอัพไว้ สิบ นะครับ ถ้าเล่น พี วี อี นะครับ ส่วนถ้า พี วี พี เนี่ยผมจะอัพแค่ ห้า นะครับ แล้วก็จะไปลง skill นี้แทนนะครับ อาจจะเป็นเลเวล สิบเอ็ด นะครับ หรือว่าอาจจะไปใส่เป็นพวก skill นี้ให้เต็มก็ได้เพื่อเพิ่มค่า Move Speed นะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่น พี วี อี นะครับ เอา skill นี้ออกสัก ห้า ก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นทางผ่านแค่ใช้แค่ ห้า เฉยๆ Haru อัพ สิบ นะครับ Cross Impact อัพ ห้า นะครับ Dark Illusion อัพ ห้า นะครับ ส่วนสายนี้ไม่ค่อยได้ตีอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอัพเลยนะครับ อันนี้จะอัพเฉพาะคนที่เล่น Master หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นคอนเทนต์ พี วี พี ส่วน Master สองอันนี้ผมอธิบายไปตอนแรกแล้วเนาะ อันนี้ก็ต้องอัพเต็มทุกอันนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญนะครับ ของสายนี้เลยก็คือเรื่อง rune นะครับ มันจะมี rune ในส่วนของ ฝั่งขวานะครับที่เราจำเป็นที่ต้องอัพนะครับ ก็คือตัวนี้เลย Core Reaper Slash Strong นะครับ อันนี้จะมีทั้งหมด แปด จุด มันจะได้ Final Damage ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง Rotation หรือว่า หนึ่ง ชาร์จเลยนะครับ แล้วเราสามารถเก็บได้ทั้งหมดเนี่ย สิบห้า ชาร์จ หรือว่า สิบห้า stack นะครับ มันทำให้ skill Divine Impact เราเนี่ยโคตรแรงนะครับ แรงแบบแรงฉีกเลย เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นเนาะ จากที่ชาร์จมันแบบไม่เต็มกับชาร์จเต็มเนี่ยนะครับ damage ยี่สิบห้า เอ็ม กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็ม คือมันต่างกันแบบลิบลับอ่ะ เออ ต้องบอกว่าต่างกันลิบลับเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็มีเรื่องของ skill สืบทอดนะครับ ส่วนตัว Master สองเนี่ย ถ้าเอาไปเล่นใน พี วี พี ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็คงจะเล่นเป็น Dispel คู่กับตัวนี้นะครับ Shadow Chase นะครับ ตัวนี้ก็มุดออกไปแล้วก็ระเบิดนะครับ ตัวนี้จะให้ความเสียหายเนี่ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ขณะที่เรามุดอยู่นะครับ พอเราระเบิดปุ๊บก็คือได้ damage เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Dispel ก็เอาไว้พวก อ่า ลบเกาะ ลบ buff อะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆมีไอเดียอย่างไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย อ่า น่าจะเล่นเป็น สอง skill นั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นตัว ไอ เอ็น ซี ก็ได้ แต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มัน มันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ อืม ถ้าเป็นผม ผมก็คงเล่น สอง skill นี้นะ เล่นเป็นตัว Dispel นะครับ แล้วก็ตัว Shadow Shade นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดู damage บอสหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสักตัวหนึ่ง Stormy Knight นะครับ ว่าสายนี้มันจะได้ damage ประมาณไหนนะครับ ของประมาณนี้ ของผมเนี่ย อ่า ขออาวุธเนี่ยบวก สิบห้า นะครับ เจาะเกราะตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไปเล่นคอนเทนต์ พี วี อี เนี่ยผมแนะนำให้เจาะเกราะสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะ เออ แต่พอดีในอาวุธของผมเนี่ยมัน มันเป็นตัว damage ตีใกล้นะครับ เออ ไม่ได้เลือกมาเป็นเจาะเกราะ เพราะว่าเอาไว้เล่นกับ Master หนึ่ง ก็คือผมเล่นผสมแหละ เล่นคีด้วย แล้วก็ใน พี วี พี ก็ใช้ Master สอง อะไรเงี้ย แต่ถ้าใน Guild War คือใช้ Master หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวสมุดผมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะ skill บอสประมาณเท่าไหร่นะครับ การ์ดในอาวุธก็ใส่เป็นการ์ดวัวนะครับ กับการ์ดเด็กดาว อ่า เดี๋ยว buff อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะจะใช้ buff Knight แล้วกันนะครับ ใส่ buff Knight ไป ปาเข้าไปแล้วก็ระเบิด ตูม สามร้อย เอ็ม คือมันแรงมากครับ skill เนี้ยเขาเลยเอาไปเล่น หกหก กันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเงื่อนไขมันครบเนี่ย damage อะไรครบนะครับ เจาะเกราะครบนะครับ มันไม่สามารถบล็อกได้เลยนะครับ มันประมาณอาชูอ่ะ เออ มันทรงๆอาชูแต่ผมไม่รู้ว่าแรงกว่าอาชูหรือเปล่านะ แต่คิดว่าถ้าดันสุดนะน่าจะแรงกว่านะครับ เพราะว่า เอ่อ เราสามารถที่จะปาพิษ เราสามารถที่จะปาพิษยัด damage เข้าไปอีกนะครับ เออ แล้วแอดมันเรื่อง damage พิษมันแรงอยู่แล้วไง ปาพิษเข้าไปได้ damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเคลือบพิษน่ะนะครับ แล้วก็ปาพิษเข้าไปเนี่ยเราได้ damage เพิ่มอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมตัว Master สองเนี่ยมันยังให้ damage เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ จาก จาก Master ตัวนี้นะครับ ถ้าติดพิษหรือว่า เอ่อ ได้รับผลของ Potion Cast อยู่เนี่ยนะครับ มันจะได้รับรับ damage เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยโคตรแรงนะ skill นี้ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นไกด์นะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับตัว Master สอง นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปวิดีโอ Master สอง ตัวนี้นะครับ ผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม